Hi everyone, welcome to English Classroom by Teacher L ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษโดยครูแอลนะคะ วันนี้พบกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ในเรื่องของ Present continuous tense นะคะ มันคืออะไร พูดถึงอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะอ่ะ Present continuous tense ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ใช้เพื่อบอกการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นนะ ตอนนั้นนะคะ โดยจะมีคำที่บ่งบอกเวลา เช่นคำว่า now ที่แปลว่า เดี๋ยวนี้นะคะ right now หรือ at this moment ณขณะนี้นะคะ จะเป็นคำที่บ่งบอกสิ่งที่กระทำนะคะ ทีนี้มาดูว่าโครงสร้างหรือ sentence structure โครงสร้างหรือรูปแบบของประโยคที่เป็น present continuous tense นั้น มีโครงสร้างแบบไหนอย่างไรนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า โครงสร้างของประโยคโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่ สาม รูปแบบ นั่นก็คือประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามแบบสั้นนะคะ ทีนี้เราไปดูว่าแต่ละประโยคมันมีรูปแบบแบบไหนนะคะ มาดูที่ประโยคแรกเลย ประโยคบอกเล่าหรือประโยคทั่วๆไปนั่นเองนะคะ โดยรูปแบบของประโยคบอกเล่า จะประกอบไปด้วย subject หรือประธานของประโยคนะคะ ตามด้วย verb to be is am และ are นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb ing หรือกิริยาที่เติม ing นะคะ กิริยาที่เติม ing ตัวนี้เป็นกิริยาหลักนะคะ ที่บ่งบอกถึงการกระทำนะคะ ing ตัวนี้ออกเสียงเป็น ing ing นะคะ หมายถึงกำลังเกิดขึ้นหรือกำลังกระทำสิ่งสิ่งนั้นอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูในตารางกันนะคะ ในตารางเขาจะแยก subject verb to be แล้วก็ verb ing ให้เราดูนะคะ มาดูที่ subject ประธานของประโยคกันก่อนนะคะ ประธานของประโยคประกอบไปด้วย I you we they he she it และ a นะคะ ที่มีแค่หนึ่งเดียวนะคะ โดยประธานเด็กๆสังเกตนะ ในช่องเขาจะแบ่งเป็นสีใช่ไหมคะ แต่ละสีจะบอกว่าประธานมีคนเดียวหรือประธานมีหลายคนนะคะ โดย อ่าทำไมเขาถึงบ่งบอกทราบไหมคะ เพราะว่าการที่แยกประธานเพื่อเราจะได้แยกกิริยานะคะ verb to be นั่นเองนะคะ มาดูว่า I ใช้กับ verb to be คือคำว่า am นะคะจำไว้เลยนะ I คู่กับ am เสมอนะคะ ทีนี้กลุ่มที่สองคือกิริยาหรือประธานที่มีมากกว่าหนึ่งคน นั่นก็คือ you we they นะคะ โดย you เนี่ยจะเป็นคำพิเศษนะจำไว้นะ you เป็นได้ทั้งหนึ่งคนและหลายหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงจับ you อยู่ในหมวดของประธานที่มีมากกว่าหนึ่งคนนั่นเองนะคะ ถ้าประธานมีมากกว่าหนึ่งคน จะใช้คู่กับกิริยา verb to be คือ are นะคะ มากกว่าหนึ่งใช้ are นะคะ และช่องสุดท้ายประธานที่มีหนึ่งคน he she it และ a นะคะ a cat a dog อย่างนี้นะคะ a คือหนึ่งนะจำไว้นะ ส่วน he คือเขาผู้ชายคนนั้นมีแค่หนึ่งคน she หล่อนผู้หญิงคนนั้นมีแค่หนึ่งคน ส่วน it ใช้แทนสิ่งทั่วๆไปนะคะแปลว่ามันนะคะ ถ้าประธานหนึ่งคนใช้กับ verb to be คือ is นะคะ ทีนี้ในรูปแบบประโยคจำไว้ว่าประกอบไปด้วยประธาน verb to be แล้วก็ verb ing ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นด้านหลังกิริยา ing คือกิริยาหลักที่เอา ing มาเพิ่มแค่นั้นเองนะคะ เช่นตัวอย่างประโยคบอกว่า I am eating I am eating คำว่า eating มาจากคำว่า eat ที่แปลว่ากินนะคะ เติม ing ลงไปคือฉันกำลังกินนั่นเองนะคะ นี่คือประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปเป็นประโยคปฏิเสธ แต่เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปถึงปฏิเสธเนาะ มาดูตัวอย่างที่เป็นประโยคบอกเล่ากัน คุณครูมีตัวอย่างให้ทั้งหมด สาม ตัวอย่างนะคะ ดูที่รูปภาพเลย รูปแรกเป็นเด็กผู้ชาย เขากำลังทำอะไรคะ อ่า play play computer play computer เพราะฉะนั้นคำว่า play คือกิริยาหลักนะคะ ให้เราเติม ing ตรงคำว่า play นะคะ มาดูที่ตัวอย่างประโยคกัน I am playing computer now. I am playing computer now คือณขณะนี้ ณ ปัจจุบันนี้ ณ ตอนนี้ ฉันกำลังเล่นคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ รูปที่สอง She is cooking now. She is cooking now.
หล่อนกำลัง cooking cooking คือการทำอาหารใช่ไหมคะ ตอนนี้หล่อนกำลังทำอาหารสังเกตนะคะ she ใช้กับ is เนาะและรูปสุดท้ายอ่ามากกว่าหนึ่งคน พูดถึง they พวกเขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมากกว่าหนึ่งคนใช้ verb to be คือ are ใช่ไหมคะ เป็น they are กิจกรรมที่เขาทำ playing football at the moment. They are playing football at the moment. ณ ปัจจุบันนี้ณขณะนี้ พวกเขากำลังเล่นฟุตบอล ถูกต้องนะคะอ่าต่อไปมาดูที่ประโยคปฏิเสธกันนะคะ รูปแบบประโยคปฏิเสธจะคล้ายๆกับประโยคบอกเล่า เพียงแค่เราเติมคำว่า ไม่ลงไปนะคะคำว่าไม่คือ not ถูกต้องอ่าทีนี้มาดูรูปแบบของประโยคประกอบไปด้วย ประธานอ่า subject ตามด้วย verb to be นั่นคือ is am และ are ตามด้วยคำว่า not ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงการปฏิเสธนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย verb ing หรือกริยาหลักที่เติม ing นั่นเองนะคะ มาดูที่ตัวอย่าง examples. I am not playing computer now. อ่าเป็นการปฏิเสธใช่ไหมคะ I am not ฉันไม่ได้ playing computer เล่นคอมพิวเตอร์ณตอนนี้ หรือณตอนนี้ฉันไม่ได้เล่นคอมพิวเตอร์นะ ฉันกำลังเรียนใช่ไหมคะอ่าทีนี้ประโยคที่สองมาดูกัน เราจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ They are not playing football at the moment. ณขณะนี้ณตอนนี้พวกเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลนะนะคะ not เป็นการปฏิเสธอ่าประโยคสุดท้าย She is not cooking now. She is not cooking now. หล่อนไม่ได้ทำอาหารนะ ตอนนี้ตอนนี้หล่อนกำลังเรียนหนังสือใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูประโยคสุดท้ายอ่านั่นก็คือประโยคคำถามนะคะ เด็กๆคะเด็กๆจำไว้นะว่า ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำกริยานะคะ ไม่ว่าจะเป็น verb to be verb to do หรือ verb to have นะคะคำเหล่านี้ถ้าขึ้นต้นด้วย verb นะคะคำตอบจะต้องเป็น yes กับ no นะคะ ทีนี้มาดูในรูปแบบประโยคคำถามของ present continuous tense กันนะคะสังเกตว่าในรูปแบบประโยคมันมี verb to be ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เราเอา verb to be มาวางไว้หน้าประโยคนะคะ แต่ จำไว้นะคะว่าคำถาม verb to be เราจะไม่ขึ้นต้นด้วย am นะคะ เพราะฉะนั้นตัด am ทิ้งไปได้เลยนะคะ เราจะเหลือแค่ is หรือ are นะคะ โดยที่ is ใช้กับประธานที่มี หนึ่ง คน ส่วน are ใช้กับประธานที่มีมากกว่า หนึ่ง คนนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดู is หรือ are ตามด้วย subject หรือประธานของประโยคนะคะ แล้วก็ตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ เช่นเราต้องการทราบว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังทำอาหารอยู่ใช่ไหมตอนนี้ เราสามารถถามโดย Is she cooking now? Is she cooking now? หล่อนกำลังทำอาหารอยู่ใช่ไหมตอนนี้นะคะ ถ้าหล่อนไม่ได้ทำเราก็ตอบ no นะคะแต่ถ้าหล่อนทำเราก็ตอบ yes นะคะ ทีนี้มาดูประโยคที่สองนะคะ ประโยคที่สองประธานคือ they เพราะฉะนั้นอะไรใช้กับ they tick tock tick tock is หรือ are ใช้กับ they คะ are ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้น are they playing football now? Are they playing football now? ตอนนี้หรือณขณะนี้ พวกเขากำลังเล่นฟุตบอลใช่ไหมนะคะ หรือถ้าถามถึงตัวคุณอ่าคุณครูบอกแล้วว่าคำว่า you สามารถใช้ได้ทั้งคนเดียวและหลายคน เพราะฉะนั้นประโยคคำถามที่ถามถึง you เราจะขึ้นต้นคำถามด้วย are นะคะ เป็น Are you playing computer now? ตอนนี้คุณกำลังเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ใช่ไหม ถ้าเราเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ เราก็ตอบไปเลยว่า yes I am แต่ถ้าเราไม่ได้เล่น เรากำลังเรียนอยู่ เราตอบเข้าไปเลยค่ะว่า no I am not นะคะ เด็กๆจำรูปแบบประโยคของมันให้ได้นะคะ ว่าประโยคแต่ละประเภท มันมีรูปแบบยังไงนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเขียนและการจดจำนะคะ ทีนี้คุณครูมีทริคง่ายๆนะคะ ในการเติม ing ให้เรานะคะ การเติม ing หลังคำกริยา มาดูกันว่าหลักการเติม ing เขาเติมกันยังไงนะคะถ้าเป็นคำกริยาทั่วๆไปนะคะ ให้เราเติม ing ได้เลยนะคะ เช่นเมื่อกี้คำว่า play ใช่ไหมคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ ให้เราเติม ing ลงไปได้เลย เป็น playing นะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีข้อยกเว้นนะคะลูก จำไว้นะ ข้อยกเว้นคือ หนึ่ง ถ้าคำกริยานั้นมีสระเสียงสั้นนะคะ เด็กๆจำสระได้ไหม A E I O U R ถ้ามีสระเสียงสั้นอยู่หน้าพยัญชนะตัวท้ายนะคะ เป็นคำสั้นๆ ให้เราเติมพยัญชนะท้ายอีกหนึ่งตัว แล้วค่อยเติม ing นะคะ เช่นคำว่า sit sit ที่แปลว่านั่งนะคะอ่าเมื่อเราทำให้เป็นกิริยาที่กำลังกระทำจาก sit เฉยๆ เติม t ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็น sitting sitting นะคะ ข้อที่สองคือ ถ้ากิริยานั้นลงท้ายด้วยตัว e ตัว e นะคะ ให้ตัดตัว e ทิ้งไปได้เลย แล้วเติม ing เช่นคำว่า smoke smoke ที่แปลว่า ควันอ่าตัดตัว e ออก เติม ing เป็น smoking smoking อ่าต่อไปคำกริยาที่มีสระสองตัวอ่าจำจำสระได้นะ A E I O U อย่าลืม ให้เราเติม ing ลงไปได้เลยนะคะ เช่นคำว่า cook cook สังเกตว่าคำว่า cook มีสระสองตัวคือตัว o ใช่ไหมคะ o สองตัว เพราะฉะนั้นเติม ing ลงไปได้เลยเป็น cooking นะคะ cooking ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ กรณีที่คำกริยาลงท้ายด้วยตัว i กับตัว e นะคะ i กับ e จำไว้นะ เปลี่ยน ie ให้เป็นตัว y แล้วเติม ing เช่นคำว่า die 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 ตัวนี้แปลว่าอะไร เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ไปหาดูกันนะ อ่ะ die ตัวนี้ให้เราตัด ตัดอะไรคะ อ่า ตัด ie ออกแล้วเปลี่ยนเป็น y แล้วค่อยเติม ing นะคะ เป็น dying dying นะคะ ส่วนข้อสุดท้าย มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะคำกริยาที่มีสองพยางค์แล้วออกเสียงหนักที่พยางค์หลัง หรือเราเรียกว่าการ stress คำนะคะ stress คำหรือคำที่มันเป็นเสียงหนักๆเนาะให้เราทำยังไงคะ เติม ตัวสะกดไปอีกหนึ่งตัวแล้วค่อยเติม ing เช่นคำนี้ค่ะ swim swim อ่าสังเกตไหมตัว s ครูไม่ได้ออกครูออกแค่ s ใช่ไหมเป็น swim นะคะ ให้เราเติม m ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วค่อยเติม ing นะคะ อันนี้คือหลักการง่ายๆในการเติม ing และรูปแบบง่ายๆนะในเรื่องของ present continuous tense นะคะ เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ เด็กๆจำไว้ว่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น จะต้องมีคำกริยาที่เติม ing นะคะ คุณครูหวังว่าจากการเรียนในเรื่องนี้ เราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เวลาที่เราจะพูดเราอาจจะพูดกับพ่อ พ่อตอนนี้หนูกำลังกินข้าว เราก็อาจจะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็น I am eating I am eating หรือ I am eating now นะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะอ่าสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอจบการ เรียนการสอนในเรื่องของ Present continuous เป็นเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย อ่า อย่าลืม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง WATTAOPOON SCHOOL ของเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามชมคลิปดีๆ มีสาระจ้า